ครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของการติดตั้งไดบิดนะครับ แผ่นไดแบบบิดนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ แผ่นไดแบบบิดนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่ ยาวนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาบอก เอ่อวิธีโดยละเอียดนะครับ มาบอกวิธีโดยละเอียด ภาพรวมนะครับไดบิดนะครับมันก็ เป็นไดธรรมดานะครับซึ่งเอาเอาตูดมันมาหันชนกันเฉยๆนะครับเอาตูดมาหันชนกันโดย โดยใช้ ไอ ซี ตัวนี้นะครับเป็นตัวกับเฟสสัญญาณนะครับ ให้มองอย่างนี้นะครับ ให้มองอย่างนี้ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเป็นไดธรรมดาทั่วไปนะครับ ธรรมดามากนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นไดธรรมดานะครับแต่ว่าเอามาต่อกันเป็นบิด ทีนี้นะครับ การติดตั้งไดบิดนะครับ ส่วนมากนะครับมันจะเป็นเครื่องใหญ่นะครับเครื่องใหญ่แล้วก็เป็นซิงค์ท่อแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นซิงค์ท่อแบบนี้นะครับทีนี้ หลายคนก็ อาจจะเห็นตอนที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ ตอนที่เขาทำนะครับไม่รู้ว่าเขาต่ออะไรยังไงนะครับถ้าใครต่อบอร์ดไดธรรมดาเป็นนะครับ ไดบิดก็ต้องต่อเป็น เพราะว่า มันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ บอร์ดไดสองฝั่งนะครับบอร์ดไดสองฝั่ง มีที่ให้ต่อนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแล้วผมก็จะ ต่อให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งก็ท่อหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ใส่ซิงค์นี้นะครับฝั่งนี้ก็ใส่ซิงค์นี้นะครับ การติดตั้งไดบิดนะครับแสนจะง่ายได้นะครับถ้าใครติดตั้งไดธรรมดาเป็นนะครับไดบิดก็ต้องทำเป็นนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็ก็ใส่แบบนี้นะครับก็ก็ใส่ก็บัดกรีตามแบบไดธรรมดาเลยนะครับ ก็ใส่หนึ่งซิงค์นะทีนี้ฝั่งนี้ก็ใส่อีกซิงค์หนึ่งนะครับ แต่พอทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นท่อประกบกัน เราก็เลยจะงงนะครับว่า สายมันออกไปฝั่งไหน ลอดหรืออ้อมไปตรงนู้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมต่อเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าอ่าไอ้นั่นให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตต่อก่อนแล้วจะมาอธิบายอีกทีนึงนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งไดบิดนะครับ อันนี้เป็นการชำแหละออกมาให้ดูแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ จากที่เป็นท่อที่เขาประกบนะครับ ถ้าชำแหละออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นการต่อไดธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ว่าฝั่งหนึ่งก็คือใส่ซีกหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่อีกซีกหนึ่งนะครับ ซึ่งในการต่อนะครับจะจะเห็นที่ผมต่อนะครับบนสุดนะครับ สีเขียวนะครับ V ลบนะครับ V ลบมันก็จะเป็นนะครับ ขากลางนะครับ ขากลางขากลางของของตัวทรานซิสเตอร์เบอร์ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ นี่ที่เขียนผมที่ผมเขียน A เขียน C ไว้นะครับ ฝั่ง A ก็คือ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ฝั่ง C ก็คือ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่นะครับบอร์ดไดนะครับ เป็นบอร์ดไดธรรมดานะครับ ที่เอาทั้งสองบอร์ดนะครับ มาบิดกันนะครับ มาบิดกัน โดยใช้ ไอ ซี ตัวนี้เป็นตัวกลับเฟสนะครับ นี่คือการต่อนะครับ V ลบนะครับ ก็เข้าขากลางนะครับ เข้าขากลางของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ส่วนส่วน B นะครับ ตัวนี้เป็นขา B นะครับ ขา B ขา B ของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ส่วนตัวสีขาวนะครับ สายสีขาวก็เป็น อี อี นะครับ อี อี ก็คือนะครับ ขาที่ R ตัวใหญ่มารวมกันนะครับ ก็เป็น อี อี นะครับ ส่วนสีแดงเส้นเล็กนะครับ ก็คือ B นะครับ B ของ B ของตัว ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่นะครับ ส่วนสีแดงเส้นใหญ่นะครับ ก็เป็นขากลางของเบอร์ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ก็ทำเหมือนกันนะครับ พอซิงค์มันไปประกบกันนะครับ ถ้าเอาซิงค์ไปประกบกันนะครับ ยังไงก็ต้องต่อแบบนี้นะครับ อันนี้ผมต่อสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ ในการต่อไดบิดนะครับ ถ้าใช้งานจริงนะครับ เราก็ต้องถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ ออกไปแปะซิงค์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ test ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นการต่อสาธิตให้ดูนะครับ ว่าการติดตั้งไดบิดมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ เห็นที่เขาเห็นทำเป็นท่อเป็นท่อไว้นะครับทำแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ อะไรมันจะง่ายปานนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นสัญญาณเข้านะครับ บวก input input บวกลบนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ส่วน วี อาร์ ตัวนี้ก็ปรับกระแสนะครับ ซึ่งผมก็ได้สอนการปรับกระแสไปแล้วนะครับ ก็ต้องปรับให้เท่ากันนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆเองนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเป็นท่อแล้ว เดี๋ยวผมจะ ไล่ให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า ถ้ามันไปประกบกันเป็นท่อแล้วนะครับ มันจะต่อแบบนี้อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ต่อใส่ท่อแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราจะมาไล่กันอีกทีนึงเพื่อสรุปว่าในการต่อไดบิดนะครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับในการติดตั้ง แผ่นไดบิดนะครับ การติดตั้งภาคขยาย ชุดโมดูลนะครับชุดโมดูล แบบไดบิดนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับว่า มันเหมือนกับที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ไหมนะครับ ถ้าชำแหละออกมาแล้วนะครับมันจะเหมือนรูปก่อนหน้าที่ผมทำให้ดูนะครับ นะครับ ดูนะครับ ทรานซิสเตอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ต้อง เอ่อต่อสายออกมานะเป็นสายแพรนะครับแล้วก็มาติดตั้งไว้ กับ sink นะครับเพื่อระบายความร้อนนะครับ นะครับดูชัดๆเลยนะครับ ใน sink นะครับซีกหนึ่งนะครับนี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ก็จะใช้ก็จะต่อกับ sink ซีกนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะต่อกับ sink ซีกนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันจะๆเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ขานะครับเริ่มจากสีแดงนะครับ สีแดง V บวกนะครับ V บวก มันก็นะครับจะ ออยู่บัดกีใส่ขากลางนะครับขากลางของ เบอร์ห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับสายสีแดงเล็กนะครับ สายสีแดงเล็ก มันก็จะบัดกีเข้ากับสาย มันก็จะบัดกีเข้ากับขา ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งของ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนดำใหญ่นะครับดำใหญ่ก็จะเป็นขา อี อี นะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับ เป็นขา อี อี ส่วนสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นขา ขาหนึ่งนะครับขา B ของ ทรานซิสเตอร์เบอร์ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ส่วนสีเขียวนะครับ ส่วนสายสีเขียว ใหญ่สายสีเขียวเส้นใหญ่นะครับ ก็จะบัดกีเข้ากับขากลางนะครับขากลางของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม ก็คือ นี่นะครับ มันก็จะบัดกรีเข้ากับตรงนี้แหละนะครับในรูปอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ สีเขียวใหญ่นะครับ บัดกรีเข้ากับขาขากลางนะครับขากลาง ของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ สีแดงใหญ่นะครับ ก็จะบัดกรีนะครับเข้ากับ ขากลาง ของ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับส่วนอีกฝั่งนึงนะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็เอามาแปะ sink ไว้เหมือนกันนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า ผมจะ วายสายนะครับเข้ามาด้านล่างนะครับ นะครับใส่ท่อหดอย่างดีนะครับ ก็มาบัดกรีเข้ากับ sink นี้นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันกับข้างนี้ นะครับทำเหมือนกันกับข้างนี้นะครับ นี่นะครับลองดูนะครับลองไล่ดูนะครับ V บวกนะครับ V บวก แล้วก็ ขา B ขา B ของขา B ของเอ่อ ซี ห้าสองศูนย์ นะครับก็คือเส้นนี้นะครับ แล้วก็ขา อี อี นะครับ ขา อี อี แล้วก็ขา B ขา B ของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม คือเส้นสีเหลืองเล็กนะครับแล้วก็ขา V ลบนะครับ V ลบคือขากลางนะครับของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับเดี๋ยวเรา พลิกกลับมาดูนะครับเนี่ยนะครับ นะครับขาสายสีเหลืองเล็กนะครับ เป็นเบอร์เป็นเป็นขา B ของเบอร์ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับแล้วก็สีเขียวนะครับ เป็นขากลางของ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับที่ผมเขียนไว้นะครับ A C นะครับ ที่ผมเขียนไว้ก็คืออ่าให้ให้ให้จำได้ว่า แถวแถวบนนะครับแถวนี้คือ เอ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ แถวนี้คือ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนที่เราจะเอาแผ่นขนานนะครับก่อนที่จะเราจะเอาแผ่นขนานแปะลงไปนะครับ เราก็ควรเขียนไว้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เราเข้าใจนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนผมก็ได้นะครับ ทำให้เราเข้าใจง่ายนะครับ มันจะได้จำง่ายว่า เราต้องต่อขาไหนไปขาไหนนะครับ อย่างเช่นขาสีขาวนะครับขา อี อี นะครับขา อี อี นี่ง่ายนะครับจำง่ายดีเพราะว่า มันเป็นขาใหญ่ อ่ามันเป็นขาที่มี R ตัวใหญ่นะครับ ขาที่มี R ตัวใหญ่ของเบอร์ A ห้า A หนึ่งเก้าสี่สาม C ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ มารวมกัน มันจะเป็นขา อี อี นะครับ อย่างเช่นนะครับขานี้ก็สายสี สีแดงใหญ่นะครับเส้นนี้ก็สีแดงใหญ่ นะครับเส้นสีแดงใหญ่ก็จะเป็นขา ขานี้นะครับขา ขากลางของ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนสายแดงเล็กนะครับ ก็จะเป็นขา B ขา B ก็คือขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งของ ของ ซี ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับนี่ก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ นี่ แต่ว่าผมมาบัดกรีตรงนี้นะครับมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เหมือนในรูป ก่อนที่มันจะเป็นโมดูลแบบนี้นะครับ เหมือนในรูปชำแหละก่อนหน้านี้นะครับที่ผมต่อให้ดูนะครับ การติดตั้งไดบิดนะครับ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์ คือมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพียงแค่ เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับถ้าใครไม่มีความรู้นะครับ ถ้าไม่มีความรู้จริงๆให้ทำตามผมเลย นะครับ เปิดดูคลิปหลายๆรอบนะครับเปิดดูคลิปหลายๆรอบ นะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับมันก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบซิงค์ท่อประกบกันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เราติดพัดลมเข้าไปหน้าหลังนะครับ เหลือแค่เราติดพัดลมเข้าไปหน้าหลังนะครับ มันก็ จะเป็น ซิงค์ที่พร้อมใช้งานนะครับการติดตั้งไดบิดนะครับโมดูล แอม ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สักวันพุธวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวผมจะ อัพคลิปนะครับอัปโหลดคลิปการประกอบ power รุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์ นะครับผมจะได้อัปโหลดคลิปลงนะครับจะมีทั้งหมดประมาณสาม อี พี นะครับแต่ว่าการติดตั้ง การติดตั้งชุดโมดูลนะครับผมจะแยกคลิปออกมาทำต่างหากนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่กินเวลา มันจะได้ไม่กินเวลา ตอนทำคลิป ทั้งสาม อี พี นะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้ประกอบกันนะครับผมจะยก โมดูลตรงนี้นะครับ ไปติดตั้งเลยนะครับเพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาในการทำคลิปในการประกอบรุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ขั้นตอนการติดตั้งโมดูล ผมจะอธิบายในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ แล้ว ผมก็จะ ข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับถ้า ใครสงสัยก็ค่อย ไลน์มาถามโทรมาถามแล้วกันนะครับ การติดตั้งโมดูลแบบไดบิดนะครับ อย่างง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ก็อาจารย์หลายๆท่าน ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะอาจารย์ไหนนะครับก็ต้องทำเหมือนกัน บางคนอาจจะ ดูผมแล้วไม่เข้าใจนะครับก็ลองไปดู อาจารย์ท่านอื่นนะครับดูหลายๆคลิป ไปด้วยกันนะครับ ก็ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับผมก็พยายามที่จะพูด ทำความเข้าใจให้เข้าใจที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็บางทีมันอาจจะ บางคนอาจจะฟังผมไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ให้ไปดูคลิปอาจารย์ท่านอื่นประกอบกันนะครับ การติดตั้งไดบิด นะครับก็ได้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวถ้า ทำคลิปเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะบอก ราคาอะไหล่ ชุดประกอบเอง กับเครื่องสำเร็จนะครับรุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าจบภารกิจนะครับ การติดตั้งไดบิด มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ถ้าใครที่ทำ ชุด ถ้าใครที่ทำไดธรรมดาได้นะครับ ไดบิด ก็ต้องทำได้เพราะว่ามันเหมือนกัน แค่นะครับ แค่แยกซิงค์กันเฉยๆนะครับฝั่งนี้ก็ใส่ซิงค์นี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่ซิงค์นี้นะครับ ชำแหละออกมาแล้วมันก็จะเหมือน เอ่อข้างต้นที่ผมทำมาตอนต้นคลิปนะครับมันจะเหมือนข้างต้นที่ผมที่ผมทำตอนต้นคลิป คือจะแยกออกมายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถ้าติดตั้ง ในท่อนี้แล้วถ้าเอาซิงค์มาประกบกันเป็นท่อแล้ว มันก็จะเหมือนที่ผมทำในตอนต้นคลิป ฟังดีๆนะครับมันจะเหมือนกับที่ผมทำในตอนต้นคลิป แล้วก็ ไม่ว่าอาจารย์ท่านไหนหรือคลิปไหนนะครับก็ต้องทำเหมือนกันนะครับก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ทำไมผมผมถึงยังไม่เอาพัดลมแปะเข้าไปนะครับ เพราะว่า เราต้องนะครับ เราต้องใช้ดินสอนะครับ มาร์กรูตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะครับผมทำคลิปตอนกลางคืนมันอาจจะมืดหน่อยนะครับ สาเหตุที่ผมยังไม่เอาพัดลมติดตั้งเข้าไปเพราะว่าเราต้องเอาดินสอมา mark ตรงนี้นะครับมา mark เจาะรูตรงนี้ เพราะว่าดินสอมันต้องแทงลงแบบนี้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาพัดลมใส่เข้าไป นะครับอย่างงนะครับอันนี้แค่เรื่องนิดหน่อยนะครับเรื่องเล็กน้อยนะครับพัดลมนะครับเราติดตั้งตอนไหนก็ได้นะครับ เป็นนั้นว่านะครับ จบนะครับ จบเทคนิคในการติดตั้งไดบิด มีใครสงสัยอะไรไหมนะครับถ้าสงสัยอะไรก็ ก็ค่อย เอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับนะครับรอชมนะครับรอชมคลิปการประกอบแท่นสำเร็จรุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ โอเคขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง